อ่า
มาตรวจ
สวัสดีค่ะ ทุกคนมาตรวจโควิดเด้อมื้อนี้
อ่าสวัสดีค่ะมาตรวจตรวจโควิดเด้อมื้อนี้ ยายเพิ่นเป็นแพทย์เป็นหมอมาตรวจให้มื้อนี้
ผู้เชี่ยวชาญโอ้ยทุกคนเอ๋ยโรคภัยไข้เจ็บ
เออขอบคุณค่ะอันนี้กับไปเรียกของเจอันนั้นเอาให้นั่นแหละเป็นกล่อง
จะเป็นมีน้ำยาแน่
ฮะใช่ใช่น้ำยา
มาลุ้นกันดูลูกหลาน
เอาสิเออแค่เองก็ได้เนาะ
โอ้ยจุ่ม จุ่มใส่น้ำยาอันบ่
อืมกินยาก่อน ปั้นเขาเลย ปั้นเองเลยไหม
ปั่นเอง
หืมปั้นเขาลึกๆเลย
ปั่น
ปั้นลึกๆเนี่ยหมุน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 
เอาเข้าลึกๆเลยนะ
ได้ไหมจ้า
ได้แล้ว
ยังมานี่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 
ได้แล้วเออได้แล้วได้แล้ว
สองข้างสองข้างเย็นเย็นเย็นปืดอืม
สมเอาอีกแล้ว
ต้องเข้าลึกๆให้คุงกับอันนั้นมันนะ
ขอได้กันเนี้ยแล้วเห็นอยากบ่
โอ้ยเขาไปนำมาเฮ็ดเวียกนี่
น้ำให้เรียบบ่ห้ามสาบสาบเครื่องเหรอวะ
สาดเผือก
ไปมื้อเช้านี่บ่มีผู้ใดโอ้ยว่าเป็นเบิดแล้วบ่น้อว่ะ
จะไปเนาะ
โอ้ยก่อยเมื่อวานนี่แหงกว่าหมู่เมื่อวานนี่
เฮาอะมันก็ใครแน่แล้วเฮาฮะมือเฮาเป็นมือหลังจากมือมาแต่จันนอนอันคืนหนึ่งแล้วก็เป็นเลยเฮาเป็นสักไข้แน่แล้วก็บกุ้งบกุ้งแล้วก็พ่อวันนี้
เป็นจักขีดนี่
ยังบ่ทัน เป็นขีดหนึ่งแล้วนะฮะขีดหนึ่งโอ้ยลุ้นกันลูกหลานลุ้นกันค่ะ
อาแปะ อาแปะใส่อยู่ใส่อาแปะใส่นู่นค่ะ
สองขีดแล้ว
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่ง
ต้องขีดเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุ้น
คนหนึ่งเป็นแล้วมันก็เป็นเมื่อแล้วนะ
ไป
ค่ะ
น้ำยานี่เพศยังไม่ถึง ปลอดภัย
อืม
ขีดเดียว ขีดเดียวไม่มีเสื้อนะคะ
แน่
ไม่ติด
แน
เนี่ยฮะ
่
ติดไม่ติด ขีดเดียว ตรงนี้
เอามันเช่าแล้ว
ปลอดภัยค่ะ ยายปลอดภัยแล้วนะคะ
อืม
อ่า ไปต่อไอ้หนู
สามเถื่อตรวจเลย
ขีดเดียวบ่เอาค่ะ
เป็น
ขีดเดียว ขีดเดียว
แน่
เป็นทันไหม
พยายามล้างมือใส่แมส
เอา
นี่นี่นี่
เบิ่งดูเอามา
อืม
เอาของเฮาแย่บ่ของเฮาบ่บ่ได้แย่เด้อ
บ่ได้
บ่ยังบ่ยังอมน้ำลายบ่
คงเอาปฐมน้ำลายได้
อม อมน้ำลายก็ทุ่มน้ำลาย อันนี้
ขอให้ยายเนี่ยเดี๋ยวก็ได้ไปเรียกบ่เนี่ยเดี๋ยวเปลี่ยนส่งก่อน
เอ้ยกูบ่ได้รอดอยู่บ่
อีตาบุญเราเป็นเราไข่มากับสามสี่มื้อได้หลังเอ้ย
อะ ตัวนี้กวดน้ำยามันไปใส่ละ
อยู่หันเด้
โอ้นี่นะ
พี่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 
โอ้ มันมีกวดน้ำยาบ่ใส่
อืมมีน้ำยามันพร้อม ต้องใส่น้ำยา
แต่น่าตัวนั้นนั่น
ฮะก็คอยบอกให้เจ้าเฮ็ดอยู่เจ้าบ่ได้เอ้ยจักแบบใดแบบใดเพิ่นว่าโอ้ มันมีน้ำยาเป็นอันน้อยๆที่ยายทมน้ำลายเจ้า
อืมอันนี้ก็มีน้ำยา
อืม
เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวโทรน้ำลายจังไดโทรน้ำลายบ่เนี่ย
อืม
โอ้
แบบบ้วนน้ำลายหั้นนะบ้วนหลายๆหั้นนะ
เฮ้ย กันหันใจเลย
กั้นเอาใดอย่าไปหานใจใดสสมัครเข้าโลด
อืม
สมัครน้ำยาโลดกันหายใจฮะเดี๋ยวกั้นกั้นหายใจแล้วแยะเข้าไป
อืม
โอ้โห
มันต้องอันมันต้องแง่เข้าลึก
น้ำตา โอ้โตปอโตไหวเลยกูเอ้ย
เออ เราไปใส่เนี่ย
โอ้โต
ไปใส่แล้วน้ำยา
นี่อันนี้ก็น้ำยา
อืม
เป็นอะไร
ไปเทจะจะได้แบบตัวใหญ่ๆบ่คือตัวน้อย
ๆนี่ตัวน้อย
หืม
โอ้ยชัดเลยอันเนี้ยชัดเลย <laughs> ชัดเลย เนี่ย ถ้าเป็นอย่างนี้ขึ้นติดเชื้อแน่ๆชัดแล้ว
กดว่านเนี่ยมีได้หาคืนขีดเดียว
เดี๋ยวรอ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 น้ำยาแล่นหมดก่อน น้ำยายังแล่นไม่หมดแต่มันคงตัวนี้มันขึ้นเดี๋ยวรอรอดูแล่นขึ้นไปเรื่อยๆโอ้ไม่แน่นไม่แน่นอันน้ำยาตัวนี้มันแล่นลาง
อืม
แล่นลาง
มันได้ขีดเดียว
อืม
ฮะ
อืมอืมไปแล้ว
มาเลย
เมื่อวานก็เข็มไม่เหรอบ้านก็ขีดเดียว
อืมเดี๋ยว
ขีดเดียวเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
น้ำยาแล่นยังไม่หมดเลย
เออขีดเดียว
เป็นไงหมอเป็นไง
เออปลอดภัยเฮา
ตาไหล
เออตรวจแล้วเฮา
เออก็ยังดี
ก็พากันไปซื้ออยู่พุ่นนั่นได้แต่
ขีด
อัน
อืม
เดียวเนาะ
เดียวหนึ่งแพงเนาะ
ปลอดภัยปลอดภัยค่ะปลอดภัย
เอาก็ยังอันเดียวนะ
ขีดเดียวขีดเดียวพี่น้อง
อันละร้อย
ขีดเดียวขีดเดียวไม่เป็นไรนะคะ
แปดสิบเขาซื้อ
มันตา
ซื้อมา
อันละร้อยโทน้ำลายนะ
ไหลเลยขีดเดียว
ฮะ
ตัวโทน้ำลายหันร้อยหนึ่งตัวแบบแย่ร้อย
หายแล้วนะคะอันนี้ ไม่มี
เออจักอันใดถามหมอว่า
ยี่สิบ
สมมุติว่าเขาซื้ออัน
ขีดเดียว อันนี้ขีดเดียว
น้ำลายก็อันนั้นอันใดอันทีนี้เขาเลยว่าอัน
ผู้ลุงเรายายกินแล้วแล้วเพิ่น
เอาตัวแง่เด้อห่วย
เราก็ยายใส่โกนยังอันนั้นยังก็ยายโกนมัน
ว่า
ยายโกน
อืม
ยังบ่ยายในพื้นน่ะ
พื้นยัง
เอออันนี้ก็จะส่งออกมาเปลี่ยนส่ง
โอ้พอแล้ว
เป็นไงดัง
ปลอดภัยปลอดภัย
ขีดเดียว
เออ
ให้เป็นเนี่ย
แย่ครับพี่ต้องฟันลึก
เลิกก่อน ทำเป็นไง
เมียเพิ่นโอ้ยบ่คักว่าซั่น
สามเถื่อสองเถื่ออะไรกวด
เอา นางเปิ้ลเด้จ้ะ
ตับแล้วบ่นี่
ๆยัง
นางเปิ้ลเด้จ้ะ
มันก็นอนอยู่น่ะเป็นเลย
หึ เป็นเว้าจนคอแหบเพิ่นก็ได้
เป็นเป็นบ่มาลาย
อันเอามาจากอันอันขี้อันพ่นอันหยานะ
อันเดียวนี่แหละ
อืม
คนที่มันเรืออันเดียว
หรืออันเดียว
นี่เลยนี่ดิเอาเลยไหม
กุ้งมามามาไปนั่งลูกไป
มันมีอันเดียวซื้อมาเมื่อวานอันอันสี่อัน
เออเสียบตัว
ไปให้บักดังสองพระเจ้าสองอันนี้ซื้อมาว่าสิตรวจปากกา
ของเจ้าแล้วไปเอาไปให้สองอันตรวจเพื่อนหนึ่งกับขีดนึงมาตรวจหนึ่งขีดหนึ่ง
อะไรก็ซื้อมาว่าซื้อ
ต้องกัน
เออม้วน
ซื้อมาหมู่
ล้างไม้ล้างมือบ่เป็นหยังปลอดภัยแล้ว
ม้วนน้ำลายออก
เอาเลยให้ให้มันติด
หลายๆเจ้าค่ะ
ยังบ่ติด
ม้วนออกม้วนออกหลายๆนะ
นี่เฮาไปใส่นี่เฮา
ไปก็นั่งกินเหล้ากินยา
เฮาเนี่ยเป็นแต่ติดอยู่กับพ่อลูกพ่อลูกให้ผายตามไปเลยถาม
อืม
นั่งกินข้าวนะ
ถามว่าพ่อลูกว่ายังบ่
นั่งกินข้าวกินน้ำกับอันอ่ากับอันบักเอ่อบักอิหยังวะ
เบิ่งไปเฮ็ดเวียกได้นี่
ฮะ
ด้วยไปใส่สูง
เอาเงินอัน
นั่นหยัง
เงินวิทย์เลย
เออ
ตัวนี้มันน้ำยามันอยู่ใส่บ่เฮ้ย
ขายยาเมื่อวานนี่บ่ได้
ขี้มูกไหลเลยว่ะ
บ่ได้เอาเด้อขายยาเมื่อวานนี่อันนี้หายาอันนี้ไปให้อีเปิ้ลอันนี้ค่ะ
เออ มันยังจะไปหนาบ่
ฮะ
มันยังไงใน
ยากระดาษตู้
โอ้
อยู่ซื่อๆนะกุ้ง
พูดแล้ว
มานั่งอยู่พี่ให้แล้วปวด
นี่
ปากกาเป็นบ่ปากกา
อืมอ่ะ
ฮะ
นี่ยาสองแนวเป็นไข่เป็นหวัดเป็นอันนั้นอยู่
ละ
นอนอยู่นอกนะอันนี้อันนี้อันนี้หันร้อยหนึ่งเด้ออันนี้เด้อร้อยหนึ่งเออ
โอ้มันขีดทำไม
ฮะ
ร้อยหนึ่ง
ขีดยังไง
ซื้อยาเมื่อวานนี่บ่ได้เอาน้ำเด้อ
เออ
อีก
อันนี้
อีกฮะ
เออก็หนึ่งหนึ่ง
เอาตัวนี้นะ
สองสามสี่หกเจ็ด
มียังวันลืมเลย
และเขาเขียนเป็นรายละเอียดเลยยาแก้ไอยาแก้หนึ่งสองสามสี่
นี่
หกเจ็ด
ใส่หมดแล้วเนาะ
เก้า
นี่ละหนึ่ง
มากุ้งก็คุกคุกคือกันนั่นแหละไอ
เก้าเอา
ไอ้กุ้งมาลูกมา
อ่านะ
มาเร็ว มานั่งมานั่ง
หนูไหลเลยโอ้ยแย่เลยโอ้ย
โอ้เขายังว่าเอาก้นมาในเด้อแง่
มันแย่ตื้นๆมันได้ มันต้องเอามันถึงเนื้อถึงขิงมันนี่
ตัวตะบุญนะตัวตะบุญนะ
อย่าหายใจเด้อ
ตัวตะบุญ
เฉยเฉย
อย่าใจนะ
ยาวอีก
เฉยเฉย
เฉยๆ
เงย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 กัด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 
เดี๋ยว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 
อย่าหายใจ
มันบ่เข้าเลย
กี่มูมันมีแล้วเนาะ
เออ
ตืดตืด
กัดกัด
อืม
โอ้หมอเก่งเนาะ
อีกหน่อยอีกหน่อยลูกอีกหน่อยเดี๋ยว
เก่ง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 ลูกกูเก่ง เก่งเก่ง
F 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 F
อย่าหายใจดี น้ำยาเข้าค่ะ
อืด อืมเก่งมากเก่งมาก
อืมเก่งลูกเก่ง
ไปสั่งขี้มูกขี้มันไปหานใจน้ำยามันถือเจ้าเลยเนี่ยนะไปสั่งขี้มูก
มาเด้อหาเงิน
บ้าโต
จ่าย
มีมีค่าอันนั้นบอดีเนาะ
โอ้ได้เงินอีก เออขอบคุณค่ะ
บ้าบ้าบ้าบัว
เอาออกก่อนหายใจก่อน
ยังบ่มีเงินใช้
ลูกพี่คือใจดีเธอว่าเฮ้ยยันลูกน้องบ่มีไซว่าซาน
โอ้ย ดีได้เงินขอบคุณค่ะ
ลูกน้องติดโควิดเลยเรามาแจกก่อน
เก็บก่อนเนี่ยบ่มีเงิน
ว้ายใจดีจังเลยว่ะเฮ้ย
มีแต่ซื้อกินเนาะมีแต่แนวแพง
เออมีแต่แนวแพงๆอีหยังก็ได้โอ้ยตายแหละ
เมื่อคืนนี้ก็แล่นไปซื้อยาอีกเมื่อคืนนี่ก็
อันนี้ก็ซื้อยามาให้เปิ้นนะยาแก้ไอยาอีหยังน่ะนะซื้อมาเบิดร้อยหนึ่ง
ๆอืม
เออซื้อยาอันอันฟ้าทะลายโจรไม่ได้เอาน้ำดอกกับอัน
เอามาซื้อยาฟ้าทะเลโจรอยู่ในร้านนี้
ความวัด เท่าไหร่
อันเด้อของพ่อเด้อ
เจ้าแง่แล้วบอก
อืม
สิบบาท
อืมโอเคเลย
ร้านประตุ้มนี่เด้
เอาก็สิถือ
เจเทนี่มันนะ
อืมเท่จังเลย
เก้าเก้าสิบบาทนะเป็นกล่องเห็นเออ
อืม เออถืออันนั้นซื้ออยู่ที่ร้อยห้าสิบบาทนะร้อยหกสิบบาทนะ
เอ้า คือแพงแท้
เออซื้อเมื่อวานนี่
บ่เฮาก็ตอนค่ำๆอันนี้ฝนเช้าตกแล้วชวนไป
อันนี้อันนี้กินหามื้อนะยาแรงนะบอกว่ายาแรงที่สุด เขาบอก
จักเม็ดกินนะ
กินมื้อละเม็ดกินหามื้อจบ
โอ้
กินหามื้อ
อีตาบุญมันกินสี่เม็ดได้ คืนนี้บาทเดียว
เออเขาให้กินกินข้างละเม็ด
โอ้
กินข้างละเม็ด กินข้างละเม็ดสิอันวันหนึ่งสี่เม็ด
เออ
กินหามื้อจบบ่ให้กินต่อไปเศร้าก็เศร้าบ่เศร้าคือไปหาหมอ
เขาให้กินสามอันวันกิน กินแล้วก็พอ
มาลุ้นกันค่ะ
อันนี้กินหามื้อเขาให้กิน
อีตาบุญก็กินสี่เม็ดคืนนี้บกกุ้งสองเม็ดกินกันไว้เฮาเม็ดหนึงเฮา
เขาสิบอกเลยนะ ถ้าบอกถ้าถ้าเป็นค่อยกินนะตรวจแล้วเป็นค่อยกินยานี่
อ่า เออ
ถ้าตรวจแล้วไม่เจอไม่กินนะ
อืมของไอ้กุ้งมีเสื้อเด้อ
ยานี่
ขึ้นสองขีดเลยเต็ม สองขีด ต้องหายาให้มันทานแล้วอุ่น
อืม
มันกินแล้วกินยาแล้วมื้อ
ขึ้นแล้ว กินแล้วก็
เออกินกับพอมันแหละ
เช้านี้
เอออันนี้ติด
มันกินแล้ว
มีเชื้อนะคะสองขีด
เย็นน้อยอ่ะ
ยา ซื้อหมดแล้วยาแก้หวัดแก้ไอ
บ่แล้วโตน่ะ
ฮะ
มันจะขึ้นเลย
บ่
เออดี
ปลอดภัยเฮา
สองขีด
เฮายังเป็นก่อนหมู่เนาะตั้งแต่มาแต่พุ่น
เป็นก็เป็นหวัดเนาะ
เออแล้วเฮาก็กินยากินยาทมทมใส่ทมใส่
เป็นก็เป็นหวัดบ่ได้เป็นอันนั้นอันอันนี้
เฮาก็กินยาทมใส่ทมใส่เนาะ
เอออันนี้ก็หมเฮ้ยเฮาหั่นน่ะ
ตัวเล็กมีเชื้อนะลูก
ห่ม
โฮมเฮาก็โฮม
ห่มเศร้าแรงเตียงมันเสือกก็ได้ห่ม
หายากิน ป้องกันน้ำอุ่นน้ำอิน
ตะบุญก็โฮมคือกัน
อืมห่มเอาผ้าห่มคลุมแล้วก็เป็นชั่วโมงนั่งอยู่แล้วเหือแตกง่อยอยู่ตบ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 อยู่นะ
เออ
เออคุ้งก็ขึ้นสองขีด
สองขีด
โอ้ยขกๆอยู่เนาะไอเนาะแนวแม่ก็อยู่กระเพาะฮะ
ของไอ้ร่างตอนแรก ใจหายครับครับท่าท่าคือจะขึ้นคือติดเชื้อปืดปืดพอลืดลืดน้ำไหลนั้นขึ้นแล้วเออมีฟันเขาเลิกน้ำตาจะจีไหล <laughs> ยังมาเอาน้อยๆบ่ได้เด้อ
โอ้ยเพิ่นว่าเลิกโพดเขาบอกมาได้มาได้ไปได้เขาบอกไปได้ไปได้ซื้อยามากินได้
ลิซ่าสงสัยบ่มีดอกของไอ้บูมบ่ติดหรอก
ไปขีดเอา
ถ้ามันขึ้นฮอตนี่แหละบ่มี
ฮะ
บ่มีดอกมีแต่ของไอ้กุ้งนี่แหละสองขีดเลยไอ้กุ้ง
ตะบุญกับสองขีดบ่
ของไอ้บูมบ่มียังยังบ่ออกผล
เออ
ของเรานี่แบบทมน้ำลายเอาเลย
แล้วกุ้งก็ติดเนาะแล้วตะบุญเพิ่นยังบ่น่ะกุ้งเพิ่นสองขีด
อืมกุ้งขึ้น
ขึ้นสองขีด
มันกินบ่เลือกเนาะข้าวห่านได้สี่ใส่ห่านนั่น เป็นน้ำเป็นหยังจับปับกินปับจับปับกินปับ
เจ้าอย่าพามันออกไปหลายเจ้าคงจักงามมันเป็นอย่าพามันออก
เขาบ่ได้พามันออกเครื่องๆเขาออกทีหนึ่งป้านน่ะยังไห้ออกนำ
บ่พวกเจ้าก็บ่ออกคือไอ้บุญเราออกไปหันไปนี่เจ้าให้แล้วซื้อมาจบเดี๋ยวนี้
เราบ่ซื้อได้เราไปเวียกมาค่ำก็ย่าเราให้เฮานี่ออกไป
อืม คลิปนี้ก็จะได้แล้วลูกหลานเด้ออยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงพี่น้องทุกผู้ทุกคนทุก
มีแต่เฮานี่ออกไปเฮาออกไปมันก็ไปปั๊บนำโลดแหละ
ใต้เหนือเนาะทางใต้ทั้ง
เป็นอีหยังอีหยังให้ซื้อมาไว้หลายๆเบิ่งเฮาไปตลาดมื้อเช้านี่เบิดพันกว่าบาท
เมืองไทยเมืองลาวเมืองฝรั่งอังกฤษแล้วก็พี่น้องต่างชาติของเรา Hello my friend thank you
ซื้อ เนื้อหมู โลหนึ่งซื้อไก่ซื้อ หยังมันเต็มตู้
everyone thank you thank you so much
เย็น จุบอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์กว่าเฮาน่ะ
ผ่านของไอ้บุญก็ผ่าน
ไอ้เพชรมันอ่านตามนั่นเด้อมันกินน่ะยาแก้ไอยา
อันนี้บอกของเจ้า
กูผ่าน
ผ่าน
คิดยังไงกูอะกูคิดยังไงกู
ผ่านผ่านเหลือแต่ไอ้ตัวเล็กไม่ผ่านเว้ย ขอบคุณทุกกำลังใจจ้า
แต่ในใช้ของลูก.